นะฮะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป ดูนะครับ ต้นตะเคียนนะครับของคุณยายตะเคียนลำตะคองนะฮะ นี่นะฮะมี ผู้ที่มาขอโชคขอลาภนะครับ โดยนำแป้งมาปะนะครับมาทา มาลูบนะครับขอโชคขอลาภกับคุณยายตะเคียนเนี่ย หลายจุดนะครับตรงต้นตะเคียนนี่นะครับต้นตะเคียนของคุณยายนะครับ หลายจุดหลายที่นะฮะท่านผู้ชมจะเห็น ร่องรอยนะครับร่องรอยการ ขอโชคขอลาภกับคุณยายนะครับคุณยายนะฮะ ร่องรอยแป้งทานะครับ หลายจุดนะฮะ นะฮะ
ปุ๊ปุ๊
นี่นะท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็มีของมาเท่านี้ไม่ทราบว่า มี อยู่เยอะนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเราจะนำของมาฝากนะครับ พาท่านผู้ชมมาส่องตัวเลขนะครับตอนนี้เห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่คือ
เห็นไหมเห็นเป็นเลขอะไรไหน
หกเจ็ด
ไหนชี้ดูดิชี้ดู
นี่นี่
โอ้ตรงนั้นบ่
นี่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 เลขหก
นี่นะฮะท่านผู้ชม
นี่เลขเจ็ด
โอ้เขาเห็นเป็นหกเป็นเจ็ดเนาะ เป็นหกเป็นเจ็ดนะครับ อืม นี่นะฮะพาท่านผู้ชมมาเอาแป้งลูบนะครับลูบ อขอโชคขอลาภกับต้นตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนนะครับ ยายลำตะคองนะฮะ นะครับได้ตัวเลขอะไร เห็นไหมลองมองดู ลองส่องดูนะฮะ
อืม
ลองส่องดู
อันนี้หกนะนี่
ไหน
นี่นี่หกเจ็ด
หกบ่
นี่หกนี่เจ็ด
โอ้เป็นหกเป็นเจ็ดไหนเลขหกโอ้นี่นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับส่อง ชัดๆนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นหกนะครับ
ชัด
เป็นหกนะฮะตัวนี้เป็นเจ็ดเด้อ นี่นะครับเป็นเจ็ดอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหกนะครับจุดนี้นะท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นหกกับเจ็ดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม
หก
นี่นะฮะตรงนี้เป็นหกเป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะฮะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้นะครับ ท่านเห็นเป็นอะไร เอาฟิวเห็นเป็นอะไร
สี่
เป็นสี่ นี่บอกสี่มาอย่างนี้บอก
จ้า
เอออย่างนี้สี่
หนึ่ง
โอ้
สี่หนึ่ง
นี่นะฮะเห็นเป็น เห็นเป็นสี่นะครับ เห็นเป็นหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับเห็นเป็นสี่เห็นเป็นหนึ่งนะครับ อ่า ขอโชคขอลาภคุณยายตะเคียนนะครับลำตะคองนะครับ อ่าน้องฟิวเห็นเป็นเป็นสี่หนึ่งนะครับไหนไหนน้องฟิว อ่าน้องฟิวชี้ดู ชี้ดูตรงไหน นะครับ
เหมือนเลขหนึ่งสี่ตัวเลยนะพี่
นะฮะ อืม
อันนี้สี่หนึ่ง อันนี้ก็เลขสี่
อืม
อันนี้ก็เลข เลขเหมือนเลขสี่
มันเลขอะไร
สี่ สี่สี่หนึ่ง
โอ้เห็นเป็นสี่สามตัวเลยฮะท่านผู้ชม อืมไหนลอง ลองดูดิเห็นเป็นสี่สี่เลยเหรอ
จ้า
ฮะ หนูนี่ น้องฟิวนะครับเห็นเป็นเลขสี่ นะครับแล้วก็สี่แล้วก็หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้นะครับ นี่นะฮะมาส่องโชคส่องลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับชมไปพร้อมๆกันนะฮะ ใครส่องตัวเลขอะไรเจอตัวเลขอะไรก็ พิจารณาไปนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ แม่ตะเคียนนะครับยายลำตะคองนะครับแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะฮะวันนี้ ผมนะครับ แอดมินนะครับยอดนะครับแอดยอดนะครับพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องทรัพย์อีสานมาขอโชคขอลาภกับ คุณยายนะครับคุณยายตะเคียนลำตะคองนะครับวันนี้นะครับ ก็ส่องตัวเลขได้เห็นตัวเลขได้ตัวเลขไปนะครับน้องฟิวก็ เห็นนะครับเป็นสี่สี่หนึ่งนะครับกับหกเจ็ดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับหลังจากคุณยายตะเคียนให้โชคเมื่องวด ที่ผ่านมานะครับผมพูดก็คุณยายรับรู้นะครับ รู้สึกว่าขนหัวลุกนะครับ ให้โชคมาแล้วนะครับหนึ่ง สามแปดนะครับซึ่งเลขออกสามแปดนะครับงวดออกสามแปดล่างนะครับแล้วก็ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับคุณยายให้นะครับศูนย์ห้า เก้านะครับ นะครับแล้วก็มันก็ปรากฏว่าออกมานะครับออกมาเป็น ตัวเลขดังกล่าวนะครับออกไปแล้วนะครับก็ให้ตรงๆนะครับให้ตรงๆนะครับงวดนี้เรามาขอคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้ตัวเลขนะครับ สี่สี่หนึ่งนะครับแล้วก็หกเจ็ดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ นะครับคุณยายตะเคียนนะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มาส่องตัวเลข ด้านนี้นะครับ นะฮะคุณยาย นี่นะฮะชุดไทย ใหม่ เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมนะครับเมื่องวด เอ่อที่ เลขออกสามแปดนะครับยังไม่มีนะครับตอนนี้มีคน น่าจะถูกหวยรวยเบอร์นะฮะแล้วก็มา นำชุดไทย มากราบไหว้สักการะ คุณยายตะเคียนนะครับเป็นชุดไทยสวยงามทีเดียวนะครับตรงนี้สองชุดนะครับ สองชุดนะครับด้านบนจะเป็น ต้นโพนะครับต้นโพ ขึ้นอยู่นะครับกับ ต้นตะเคียนของคุณยายนะครับ นี่นะฮะมองจาก โทรศัพท์นะฮะ จุดนี้นะครับเห็นเป็นหกเจ็ดนะฮะท่านผู้ชม นะครับ หกเจ็ดไหนลองวงกลมดู นะครับตรงนั้นนะครับ นี่นะฮะนี่นะนี่นี่นะครับหกเจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นะฮะนี่นะครับขอโชคขอลาภหลังจาก ยายตะเคียนให้หนึ่งสามแปดนะครับออกมาตรงๆนะครับสามแปด นะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดนี้เราก็มาสักการะ ขอโชคขอลาภกับ คุณยายตะเคียนลำตะคองอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็น เป็นเลขเห็นเป็นเลขหกกับเจ็ดนะฮะนี่หกนะครับอันนี้เจ็ดนะฮะตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้น้องฟิวเห็นเป็น นะครับเห็นเป็นนะครับ สี่นะครับสี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่ง นะครับเห็นเป็นสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้สี่นะครับเนี่ยท่านผู้ชม นี่นะฮะมันมืดนะมองไม่ค่อยเห็น นี่เอานี่เนี่ยนะเนี่ยสี่นะครับ ก็สี่หนึ่งนะครับสี่สี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็สี่ทางนู้น
เออเนี่ยนะฮะน้องฟิวเห็นนะมันมืดไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพามาส่องโชคส่องลาภกับยายตะเคียนลำตะคองนะครับ นี่นะฮะธูปจุดสักการะคุณยายนะครับคุณยายตะเคียนนะครับ คุณยายตะเคียนลำตะคองนะครับ ตรงนี้จุดธูปแล้ว อ่าไหนฟิวเทน้ำแดงให้กับคุณยายหน่อยเร็ว เทไปตรงนั้นแหละครับเอ่อเทตรงนี้เลยเนี่ยตรงนั้นนะฮะ นี่นะฮะ เรามาตั้งเฉยๆไม่ได้เราก็ต้องเทให้กับคุณยายนะครับกินนะครับ ขณะที่เทน้ำแดงนะครับผมรู้สึกว่า ขนลุกนะครับขนลุกคุณยายน่าจะ รับรู้รับทราบแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ นี่นะครับเผื่อน้องพิวจะสัมผัสตัวเลขบอกกับท่านผู้ชม ไปในค่ำคืนนี้นะครับคุณยายตะเคียน นะครับลำตะคองนะครับท่านผู้ชม มาส่องตัวเลข โดยร่องรอยนะครับเอาร่องรอยเดิมนะฮะ ที่ ผู้ที่โชคดีนะครับมา ขอโชคขอลาภนะครับตรงนี้นะครับว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับจะเห็นเป็นเลขอะไรนะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับอาจจะมืดไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาส่องนะฮะ มาส่องโชคส่องลาภนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมร่องรอย การขอโชคขอลาภนะครับก็ยังมีอยู่นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นอขอโชคคุณคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะครับชัดๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะฮะ ตัวเลขอะไรนะครับผมเห็นเป็นนะครับผมเห็นเป็น แปดหกห้านะครับยังไม่ได้ทาแป้งนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ เหมือนผมหรือเปล่านะครับผมเห็นเป็นแปดนะครับเป็นหก นะครับเป็นห้านะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาแป้งมาอ่าลูบขอโชคขอลาภ ตรงนี้ ว่าจะเป็นตัวเลขอะไรไหนลองจับไอ้ไฟฉายหน่อยเดี๋ยว จับไฟฉายส่องตรงนี้หน่อยส่องนิ่งๆนะน้องนิ่งเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่าอ่า เป็นเลขแปดเลขหกเลขห้าได้ยังไงนะฮะนี่นะท่านผู้ชมผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นเลขแปดนะฮะ นี่นะฮะตรงนี้เป็นเลขหกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเลขห้านะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะก็คือแปดหกห้านะครับร่องรอยการ อ่าผู้ที่มาขอโชคขอลาภ ผ่านไปและเรามาส่อง ค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อ ท่านผู้ชม ที่สัมผัสตัวเลขกับคุณยายคุณยายให้โชค จะได้ถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็มา ทำบุญกับวัด เขาน้อยนะครับที่อยู่ลำตะคองนะครับตอนนี้ทางวัดก็ได้ กำลังสร้างโบสถ์อยู่นะครับ ถ้าใครถูกหวยรวยเบอร์ก็มาทำบุญกับวัดนะครับมาสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับผม นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาขอโชคขอลาภนะฮะใส่แป้งอีก ใส่แป้งอีกนะครับ นะฮะลูกขอโชคขอลาภนะเดี๋ยวจะได้โชคได้ลาภว่าตัวเลขอะไรนะครับผม นะฮะ กับคุณยายตะเคียนลำตะคองนะฮะ เดี๋ยวลูบดูนะฮะเราจะได้ตัวเลขอะไรนะครับ ท่านผู้ชม จะมาขอโชคนะฮะตรงนี้นะครับลูบ โดยการลูบแป้งนะครับเพื่อจะเจอตัวเลขนะครับ ลูบนะครับลูบ เจอไหมเจอตัวเลขอะไร นะฮะเดี๋ยวมาส่องดูนะฮะว่าเจอตัวเลขอะไรนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นเลขไหม เห็นตัวเลขไหม อ่า ในตัวเลขห้าแปดห้าหกนี่อยู่ตรงไหนลูกตรงไหนชี้หน่อยด้วยชี้ดูหน่อย นี่นะฮะ นั่นบอก นี่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้นะฮะฟิลเขาเห็นเป็น อ่า อะไรนะแปดห้าหกใช่ไหม
แปดห้าหก
แปดห้าหกนะครับตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม นะครับ นี่นะฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็มาขอโชคมาส่องโลโชคส่องลาภ ให้กับท่านผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี ช่องทรัพย์อีสานนะครับเผื่อท่านใดจะสัมผัส ตัวเลขนะครับกับ คุณยายตะเคียนลำตะคองนะฮะตรงนี้จะเป็นลำตะคองนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะท่านผู้ชมจะเห็น สะพานนะครับแล้วก็แสงไฟนะครับมันมืดนะฮะและท่านผู้ชมจะเห็นน้ำนะครับ น้ำ ที่ลำตะคองเนี่ย เต็มปริ่มนะครับเต็มปริ่มแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับ น้ำลำตะคองเนี่ยเต็มปริ่มนะฮะน้ำเขื่อนเต็มนะฮะ ตอนนี้เขื่อนก็ได้เร่งปล่อยน้ำนะครับ ทยอยปล่อยน้ำลงไปนะครับ ด้านล่างนะฮะท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าน้ำ เต็มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนะครับมันมืดนะท่านผู้ชม นะครับว่าน้ำลำตะคองเนี่ย เยอะแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ ท่านผู้ชมดูนะฮะ เสียงคลื่นซัดน้ำมานะฮะนี่นะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เสียงคลื่นซัดน้ำมานะฮะท่านผู้ชมจะเห็น ร่องรอยนะครับน้ำ ที่ลำตะคองนะฮะ เยอะทีเดียวนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม นะฮะเรือจอดนะครับมีเรือจอดนะฮะ สองลำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้น้ำนะครับ ร่องรอยน้ำที่ลำตะคองของคุณยายตะเคียนนะครับ ลำตะคองเนี่ยน้ำเต็มลำตะคองนะครับ นี่นะครับน้องฟิวนะครับเห็นหมาน่ารักนะครับหมาคุณยายนะครับ นี่นะฮะน่ารักทีเดียวนะครับ นี่นะน้องฟิวเห็นตัวเลขอะไรวันนี้ เห็นตัวเลขเป็นตัวเลขอะไร
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง กับอะไรนะ
สี่ สี่สี่
สี่สี่กับสี่หนึ่งนะครับ วันนี้น้องฟิวเห็นตัวเลขสี่สี่กับสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ
เฮ้ย
น่ารักนะฮะหมาของเอ่อคุณยายตะเคียนนะครับ มีกี่ตัวนะฟิว
กี่ตัวนะมีกี่ตัว
สาม
สี่ตัว
สี่ห้า
ที่แรกเห็นเห็น
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เห็นสองตัว
เจ็ดตัว
ไม่ลูกลูกหมาพูดถึงลูกหมาเออครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมนะครับ
ลูกหมาลูก
ยอดนะครับพาท่านผู้ชมมาส่องโชคส่องลาภกับคุณยาย ตะเคียนนะครับลำตะคองนะฮะ ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับก็ขอโชคขอลาภได้ตัวเลขไปอย่างที่เห็นอย่างที่กล่าวนะครับใครที่ ชมอยู่นะฮะก็ฝากกำลังใจนะครับกดติดตาม ช่องทรัพย์อีสานนะครับ โดยผมยอดแข่งขันวันนี้ พาท่านผู้ชมมาส่องอีกครั้งหนึ่งหลังจากคุณยายให้โชคไปเต็มๆนะครับ สามแปดนะครับสามแปดนะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ เลขออกไป เต็มๆนะครับไปจับไปวนไปเวียนเอานะครับจากคลิปนี้ตัวเลขที่กล่าวไปแล้วที่เห็นไปแล้วก็ไปจับไปเวียนเอานะครับไปจดใส่หิ้งพระแล้วก็ บูชาดูนะครับเผื่อท่านจะมีโชคมีลาภกับคุณยายตะเคียนลำตะคองนี้นะครับ ถ้าใครมีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมมาวัดเขาน้อยนะครับอยู่ที่ลำตะคองมาทำบุญกับหลวงพ่อที่กำลังสร้างโบสถ์อยู่นะครับตอนนี้มันมืดนะครับ ถ่ายไม่ได้นะครับก็มันทำบุญสร้างกุศลให้กับวัดกับวากับเด็กยากไร้นะครับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ